นะครับ แล้วก็ให้การเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการขึ้นไปที่ชั้น 14 นะครับ แล้วก็เรื่องเวชระเบียนอะไรต่างๆเนี่ยนะ ว่าจริงๆแล้วมันต้องมี ใช่ไหมอย่างผมไปป่วยเนี่ย นะผมก็อธิบายการป่วยของผมนะว่า หมอ ไอ้เรื่องป่วยวิกฤตเนี่ย หมอทั้งสมองทั้งหัวใจทั้งปอดเนี่ย จะต้องเข้ามาตรวจหมดนะ เพราะตอนวิกฤตเนี่ย หมอปอดจะต้องเข้ามาตรวจอย่างละเอียดเลย นะจนกว่าจะรู้ว่าไอ้มันเป็นเพราะอะไรแน่เพราะสมองเปล่าปอดหรือเปล่าหัวใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหมอสามหมอนี่จะต้องตรวจอย่างละเอียดและจะมีการบันทึกไว้ในเวชระเบียนหมด ถูกไหมฮะจนกระทั่งแน่ใจแล้วมันเป็นอะไร ถ้าเป็นปอด หมอหัวใจหมอสมองก็ต้องกลับไปถูกไหมฮะแต่มันก็จะมีตั้งแต่บันทึกแต่ช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของ หมอ ที่เชี่ยวชาญทางด้านปอดที่จะรักษาก็จะมีบันทึกเลยจนกระทั่งหายป่วยออกจากโรงพยาบาลได้นะ แล้วก็อาการของผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยอย่างผมก็ยกตัวอย่างผมว่าผมไปนอนอยู่20 กว่าวันนะ ไอ้มวลกล้ามเนื้อมันก็หมดเลย คนเราเนี่ย ถ้าไม่ได้นอนไม่ได้เดินนะ ไม่ได้เดินเหินไปนู่นมานี่สัก7 วัน 10 วันเนี่ยนะมวลกล้ามเนื้อแย่แล้ว ฉะนั้นผมเนี่ย23 วันนะหมอก็ต้อง นะพาผมเดิน นะ
แต่ที่ไปชั้น14เป็นไงคะ
เนี่ยพาพูดถึงอาการตัวเองก่อนเนี่ย หมอต้องพาเดิน นะครับให้มวลกล้ามเนื้อมันกลับมาแล้วกลับไปก็ต้องมาออกกำลัง นะที่การไป ของคุณทักษิณที่ชั้น 14 อ้างว่าวิกฤตใช่ไหม อ้างว่าวิกฤตเพราะฉะนั้นไปถึงเนี่ย มันจะส่งขึ้นไปนู่นชั้น 14 เลยไม่ได้หรอก ชั้น 14 นั้นต้องผู้ป่วยออกจาก ICU แล้ว นะครับหายป่วยวิกฤตแล้วถึงจะไปพักชั้น 14 แต่กรณีคุณทักษิณป่วยวิกฤตเพราะฉะนั้นไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแพทย์ ทั้งสมองหัวใจปอดจะต้องมาตรวจใหม่หมด ใช่ไหมฮะเพื่อให้รู้ว่าตกลงไอ้วิกฤตเนี่ยมันวิกฤตที่ไหนที่ปอดที่หัวใจที่สมอง ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะ แล้วถ้าวิกฤตก็ต้องอยู่ที่ห้อง ICU เนี่ยเพื่อรักษาไม่ใช่ส่งไปชั้น 14 แต่นี่ พอมาถึงปุ๊บส่งขึ้นไปเลยเนี่ย ก็แสดงว่ามันไม่วิกฤต ใช่ไหม แล้วก็ ท่านกรรมการก็ถามผมว่าเอ้ยเนี่ยเพราะผมเคยให้แนะนำไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยว่า เจ้าหน้าที่ที่สอบเนี่ย ไปดูห้องผู้ป่วยยังเรา นะก็ยังแล้วคุณจะรู้เลยว่าผมพูดจริงพูดเท็จ ในคราวนี้ก็เลย ชวนผมว่าเอ๊ะเดี๋ยว จะไป ดูที่ชั้น14หน่อยเนี่ยจะโอเคไหม แล้วก็โอเค เพราะเราต้องการให้ความถูกต้องมันเกิดขึ้นนี่เพราะฉะนั้นก็ ถ้าทางนี้นัดวันไหนก็ผมก็ยินดีที่จะพาไป จะไปชี้ห้องให้ ดูแต่นัดกันวันไหนจะไปดูห้องผู้ป่วยก็จะพาไป
ค่ะ
นะครับ
เอาใครติดคุกได้บ้างคะเนี่ย
หมดเลย
ใครบ้างคะ
ก็12คนที่ถูกกล่าวหานี่ใช่ไหมรวมไปถึงรัฐมนตรีด้วยถึงคุณทักษิณด้วย แล้วผมยังแนะนำบอกว่า ตอนที่จำได้ไหมตอนที่คุณทักษิณเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆกรมราชทัณฑ์ก็อนุญาตให้ครอบครัว10คน ใช่ไหมดูซิแต่ละคนจะโกหกเปล่า นะ โกหกจะได้ติดคุกกรรมการยังบอกโอ้อย่าหาเรื่องให้ผมเลย <laughs> แต่ การรวบรวมพยานหลักฐานต้องเอาให้ได้ทุกทางใช่ไหม นะเพราะฉะนั้น ก็ต้องไม่รู้จะเชิญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะเป็นอำนาจของกรรมการเขา
แต่ท่านพร้อมไปชั้น14ทุกเมื่อเลยนะคะ
ก็นัดมาว่างแล้วก็ไปนัดให้ตรงกันแค่นั้นเอง
โอเค
เดี๋ยวไปติดตามศาลฎีกาได้ยังเนี่ยศาลว่าไง
ยังไม่เห็นอ่าน
ไปเอาในข่าวนั้นสำคัญ
ขอบคุณค่ะ
นะ
แล้วถ้าเขาไม่
ครับ